ค่ะมาถึง Kroatien ก็หิวแล้วค่ะ ยังหาที่จอดไม่ได้ก็หิวก่อน ก็สั่งอาหารของประเทศเขาก็ เป็นแบบรวมมิตรอาหารพวกปลาพวกปลาย่างปลาอะไรเนี่ยก็คือทำรวมมิตรหมดเลย แต่อร่อยมาก อาหารมื้อแรก Finger hier. Sag mal, du Mach die Finger weg da.
Mhm.
เผลอแป๊บเดียว พี่น้อง ล้นเลย แล้วคนก่อน ข้าวสุกแล้ว
พอข้าวใกล้จะสุกแล้วก็เอาออกมาห่อผ้าขนหนูไว้ประมาณสิบนาทีมันก็จะสุกเต็มที่ก็คือถ้าเป็นบ้านเราก็จะเอ่ออุ่นไฟอ่อนๆของเตาถ่านเนาะแต่ว่าอันนี้พี่สาวหุงแก๊สเนาะหุงแก๊สก็เลยทำวิธีนี้ก็คือห่อผ้าไว้แล้วอีกสิบนาทีเรามาเปิดกันค่ะหลังจากสิบนาทีแล้วเราก็มาเปิดข้าวกัน
ห่อข้าว ห่อข้าวไว้
ดู
แล้วเดี๋ยวก็เขาระอุ
จากที่หลังจากที่เราห่อ
เพราะว่า
ไว้อะนะ
อังเฟดแกสอนให้ทำแบบนี้
มันยังร้อนอยู่นะ พอเปิดแล้วก็ยังร้อน
มันก็จะได้สุก
เพื่อนๆลองไปทำดูก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดเราไปแคมปิ้งที่ไหน
สิบนาทีผ่านไป้เราก็มาดูข้าวเรา
เปิดมาแล ว มันยังร้อนอยู่มากเลยนะ ยังร้อน ร้อน เนี่ย โอ้ร้อนมาก ดูข้าว อืม อันนี้สุกอะ ตอนที่เรายังไม่ ปิดผ้านะมันออก ดึบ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 มาคือว่า คนที่ เอ่อ เคยหุงข้าวกับหม้อแบบนี้เขาจะรู้อยู่ แตงโม ลูกเล็กจิ๋วน่ารักเนี่ย ซื้อมากินแคมปิ้งพลัส ผ่าแล้วไม่หวานเลยจ้า หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยก็เราก็ไปเดินตลาดไนท์กัน จากที่ พี่สาพักอยู่ก็ประมาณกิโลกว่าๆก็ถึง ถ้าเดินนะ